เมื่อก่อนเราเป็นสายแดนเนาะไม่เคยบอกใคร แม้แต่สามีแม่พี่ชายจะไม่มีใครรู้ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าวันนี้อยากมาถวายเกียรติพระเจ้าว่าพระเจ้ารักษาเวลาได้ยินเสียงดังๆจำไม่ได้ว่าหูข้างซ้ายหรือข้างขวาเพราะลืมไปแล้ว มันจะดับ เวลาเดินผ่านลำโพงเสียงดังๆหรือว่าพิธีกรเขาพูดออกไมค์เพราะว่าอาจจะเป็นผลที่ เมื่อก่อนเราเป็นสายแดนเนาะอยู่ในเทคเยอะกลางคืนอยู่ทุกวันเลย มันอาจจะเป็นผลเราก็ยอมรับ ไม่เคยบอกใคร แม้แต่สามีแม่พี่ชายจะไม่มีใครรู้เพราะมันจะไม่ค่อยมีผลกระทบเราคิดว่าไม่มีผลกระทบกับเรา เพราะว่าเฉพาะเป็นเฉพาะตอนที่เสียงมันดังแต่เราคุยกันแบบเนี้ยเราได้ยินสองข้างเลยก็เลยไม่เคยอธิษฐานกับพระเจ้าก็ช่างมันเถอะก็ปล่อยไปจนมาอยู่ในไฟ พระเจ้าให้มากกว่าที่เราเราขอแม้เราไม่ได้ขอพระเจ้าอยากให้เราเป็นลูกเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพระองค์ คือพระเจ้ารักษาหูเมื่อวันศุกร์ที่พี่อ้อไปแคฝาง ข้าพเจ้าก็รับไฟแล้วอยู่ใกล้ที่นมัสการใกล้ลำโพงแล้วข้าพเจ้าก็ระลึกได้ว่าเฮ้ย หูมันหายหูมันมาดับ เพราะปกติเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ลำโพงเนี่ยหรือว่าใกล้พิธีกรดังๆเนี่ย มันจะเหมือนหูมันดับ คือเสียงตอนนั้นจะไม่ได้ยินมันจะเหมือนเสียงลำโพงแตกๆอ่ะมันจะซ่าๆอะไรบอกบอกไม่ถูก ประโยคหรือเพลงตอนนั้นคือมันจะดับไปเลยจะได้ยินเหมือนลำโพงแตกแค่นั้นแต่มันก็เป็นช่วงที่เราเดินผ่านหรือว่าอยู่ใกล้ที่เสียงมันดังๆแต่เมื่อวันศุกร์เนี่ย ขอบคุณพระเจ้า มันมันหายตอนไหนไม่รู้เพราะว่าพี่อ้อมไม่ได้อธิษฐานก็เออปล่อยมันก็ขอบคุณพระเจ้าที่ เราอยู่ในไฟไปเรื่อยๆเนาะพระเจ้าก็ชำระเราไปเรื่อยๆแล้วตอนไหนที่เราแช่น่ะพระเจ้าก็จะรักษารักษาเราหรือว่าเออปลดปล่อยเราเรื่องไหนก็ไม่รู้เนาะอาจารย์ของเอกก็บอกว่าให้เราเป็นหมูหมักไปเรื่อยๆเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระองค์ค่ะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ